สวัสดีทุกท่าน เสียงมันจะอึกกระทึกคึกโครมหน่อยฝนตกแรงมาก ไม่รู้ที่อื่นตกหรือเปล่า สวัสดี เสี่ยสุรยุทธ์เสี่ยอิสลาเสี่ยทัก เสี่ยชัดชัยเสี่ยสามารถ เสี่ยโบ๊ทสวัสดีทุกท่านครับทั้งที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม คันนี้เป็น MU-X เนี่ย MU-X ล้อเดิม ล้อเดิมล้อเดิม เบรกมือก็ สวัสดีครับเสี่ยเจริญเสี่ยโน้ต ก็เบรกมือตัวนี้เราจะใช้ของเบลเฟ่เป็นของใหม่นะ มาพร้อม servo มาพร้อม servo ไม่ต้องไปรื้อของเก่า ไม่ต้องไปรื้อของเก่า ใช้ได้เลย น็อตเยอะทุกตัวเราก็ยังเหมือนเดิมนะให้สแตนเลสไม่ลดคุณภาพไม่ลดประสิทธิภาพไม่ลดต้นทุน สวัสดีครับ เสี่ย บารมีหลวงปู่ผาเสี่ยใน เสี่ยสมศักดิ์สวัสดีครับ ฮับเราก็เหมือนเดิมฮะขึ้นแนว custom ไม่ซ้ำใคร จานจะเป็น OS สายก็เป็น เฮล SDL สวัสดีครับเสี่ยฤทธิ์ ปั๊มตัวนี้เป็น cayenne 18Z เป็นมือสองจากทางยุโรปฮะไม่ ของแท้แน่นอนไม่ก๊อปแน่นอน สวัสดีครับเสี่ยสมศักดิ์ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วยังไงขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อย เผื่อจะมีคนรู้จักผมบ้าง ขาก็เป็นอลูมิเนียม 7075 สวัสดีครับเสี่ยพนุมาศ ก็ งานเราตั้งใจทำฮะ ส่วนอันนี้ ให้ดูแค่นี้พอ เขาทำจากที่อื่นมาแล้ว ยังไม่พอใจทำไม สวัสดีครับเสี่ยณัฐพล เสี่ย ป๊อก เสี่ยนันทวุฒิสวัสดีครับเสี่ยมาก จานถ้าถามว่าจานหนักกว่าของเดิมไหมตัวอีซูซุด้วยกัน ผมบอกได้เลยครับ เมื่อชั่งน้ำหนักรวมทั้งปั๊มแล้วน่าจะ หนีกันไม่เกิน ครึ่งกิโล อาจจะเบากว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัวนี้ มันมีแค่เหล็กก็อยู่คือตรงใบ ตัวนี้ครับเป็นเนียมปั๊มเป็นอลูมิเนียมของเดิมปั๊มเป็นเหล็กเพราะฉะนั้นน้ำหนัก ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้ว ไม่มีผลต่อความเร็ว ครับสวัสดีครับเสี่ยมโน เสี่ยมาศ เสี่ยไพรัตน์ สวัสดีครับเสี่ยจร ครับ วันนี้ฝนตกแรงมากฮะ เสี่ย เนตรสวัสดีครับ ก็ พระเบรกเราก็จะจัดให้เป็นเน็กเตอร์โปครับ เน็กเตอร์โป คือเราจัดแต่ของดีๆฮะ จานเราก็ไม่ได้ใช้จานตัดดุม ไม่ได้ใช้จานแบบที่เอาตัดดุมแล้วมาทำ จานจะเป็นจานที่ทำเบรกใหญ่โดยเฉพาะ เมื่อวันหน้าจำเป็นต้องเปลี่ยนใบจาน เราก็เปลี่ยนได้เลยเพราะว่า ไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนฮับใหม่หรือทำฮับใหม่ สวัสดีครับเสี่ย มิน สวัสดีครับเสี่ยมิ้นเสี่ยหนาม เสี่ยพันรัตน์สวัสดีครับ ขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อยเป็น MU-X ตัวใหม่ ล่าสุด ล้อเป็นล้อเดิมอยู่เลย เนี่ยฮะพร้อมแล้วเราจะจัดงานให้พร้อมแล้วก็เพื่อรอติดตั้งสวัสดีครับเสี่ยคณิตสอน ก็ พอพร้อมแล้วเราค่อยเรียกมาติดตั้งกัน ใช้เวลา1 วันสวัสดีครับเสี่ยดลภูมิ ครับ เข้ามาแล้วขอไลค์ผมหน่อยขอแชร์ช่วยแชร์ให้ผมนิด ชุดเต็มๆครับก็ ใครขาดเหลืออะไรก็รับแปลงรับซ่อมนะฮะ รับแก้ด้วยใครมีงานแก้อะไรก็บอก สวัสดีครับตัว เสียต้อง ตัวลายทองสุมา สวัสดีครับเสียอัมพร ครับเช้าเช้าที่ไหนฝนไม่ตกบ้างที่นี่ฝนตกแรงมาก ตกหนักมาก คันนี้รถเขาจะเอามาขายในเมืองไทย แต่ว่าปัญหาเขามีเรื่องเบรก เลยมาดูก่อนสวัสดีครับช่างบีสวัสดีครับ เขาก็เลยเอามาดูก่อนที่จะออกขาย เป็นรถไฟฟ้าครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า เปลี่ยนว่าเบรกก็ทำนะฮะรอคิวมี นี่มาเช็ค ครับ สวัสดีครับเสี่ยดิเสี่ยเตียวสวัสดีครับ ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับแล้วเอาไว้มาไลฟ์กันใหม่ สวัสดีครับเสี่ยสงสัย ก็ ยังพอมีงานทำครับยังไม่ ตกงาน <laughs> ครับ อันนี้เอาอีกทีนึงฮะตัวนี้เป็นเบลเฟ่ของใหม่ครับ เป็นของใหม่ ทำขึ้นมาไอ ของเดิมเราไม่ต้องไอ้นั่นเราคืนหมดทุกชิ้นของเดิม ไม่มีอะไรที่รื้อเอามาผสมสวัสดีครับเสี่ยสมชาย ปั๊มก็เป็นมือสองจากทางยุโรป ปั๊มเป็นมือสองจากทางยุโรป แท้แน่นอนไม่มีก๊อปแน่นอนฮะเพราะไม่มั่วเรื่องละ ไม่แข่งราคาไม่จำเป็นต้องเอาของอะไรมาขาย เอาของดีๆสวัสดีครับเสี่ยมน ขายของดี ลูกค้าได้ใช้แน่นอน ครับใครเข้ามาแล้วสวัสดีครับเสี่ยบอย เสี่ยกุยสวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับยังไงสวัสดียามฝนตกทุกท่านครับ สวัสดีครับเสี่ยใบอั้น เสี่ยเมทัศน์สวัสดีครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับมิวเอ็ก เสี่ยเอ็ม ชุดนี้ถ้าเป็น MU-X 2017 135,000ครับได้แบบนี้หมดเลยยกเว้น ไม่มีปั๊มเบรกมือเท่านั้นเอง ยกเว้นปั๊มเบรกมือเท่านั้นนะฮะเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกัน จานก็ OS ปั๊มก็เป็นมือสองจากทางยุโรปรับประกันฮะตรวจเช็คฟรีทุกๆ 20,000 กิโล ไม่มีค่าแรงถ้าเบรกก็เป็นนิกเตอร์โปร สวัสดีครับเสี่ยอาร์มสวัสดีครับเสี่ยนกสวัสดีครับ ขาเราก็จะให้เป็นอลูมิเนียม 7075 ขึ้นรูปด้วย CNC ครับสวัสดีครับเสี่ยกิจ ครับ แล้วยังไงขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อยครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าทุกท่านเลยครับ MU-X ก็เนี่ยแหละครับ ได้นี้ทั้งชุดเลยยกเว้น ปั๊มเบรกมือไฟฟ้าเท่านั้นเองไม่จำเป็นต้องใช้ฮะเปลืองเงิน เสี่ยบอย ข้อเบรกรีโวตัวเตี้ย 2,950 ครับ เป็นเน็กเตอร์โปรสวัสดีครับเสี่ยกฤษดา เป็นเน็กเตอร์โปรครับ ดูดดี เปลี่ยนไม่คิดค่าแรงด้วยนะเสี่ย <coughs> บอยเข้ามาเปลี่ยนได้เลยสวัสดีครับเสี่ยบุญ ช่วย <coughs> สวัสดีครับ ครับเสี่ยบอยถ้ายังไงไว้มารับให้ผมรับใช้นะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ขอบพระคุณครับเอาไว้เจอ เดี๋ยวจะให้ <coughs> เดี๋ยวจะดูรูปภาพนิ่งทีหนึ่งสวัสดีครับเสี่ยสุภกร ฝากกดไลค์กดแชร์ดูย้อนหลังหน่อยครับ เสี่ย อาร์ตสวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมสวัสดีเสี่ยวิโรจน์ เพิ่งเข้ามายังไงฝาก ดูย้อนหลังนะครับชุดนี้สวยใส่รถ MU-X ครับ โอเคสวัสดีทุกท่านขอให้มีความสุขครับ เสี่ยเจษดา <coughs> ใส่รถรุ่นไหนครับ ถ้าเป็น MU-X ตัวนี้ก็175,000ครับ ถ้าเป็น MU-X ตัวเก่าก็135,000ประหยัดเบรกมือไฟฟ้าไปชุดหนึ่ง ใส่รีโวแชมป์วีโก้วีโก้148,000ครับเพราะมันต้องมีเบรกมืออีกชุดหนึ่งเบรกมือ เราจะเอาของใน part เดียวกับ Fortuner ตัวปัจจุบันเนี่ยที่เป็นดิสสี่ล้อ สวัสดีครับ เสี่ยประจวบ เสี่ยโอสวัสดีครับ ขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อยสวัสดีครับเสี่ยตุ้ย สวัสดีครับเสี่ยธีรพัฒน์ ครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับเสี่ยเอ ครับเอาไว้รับชมกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเสี่ย พงพันธ์ ขอบพระคุณครับ ดูย้อนหลังนิดนึงนะครับโอเคมีข้อสงสัยอะไรถามเพิ่มเติมได้สวัสดีครับ โอ้ เอ็มคอย สวัสดีครับสวัสดี เสี่ยชอแล้วกัน ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูย้อนหลังหน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ